ดราม่า milli ในเวทีระดับโลกอย่าง coarchcelle ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ผมจะมาสรุปประเด็นว่าแต่ละอันเนี่ยดราม่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราควรจะชื่นชม milli ยังไง ถ้าอยากพร้อมฟังคลิปนี้แล้วฝากกด follow mightychannel ตรงนี้นะครับ เพื่อเดินทางไปสู่ 200,000 follower ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube พาไป 5,000 follower หน่อยดี โอเค แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับ milli เกิดอะไรขึ้นก่อนต้องเท้าความก่อนว่าเวทีระดับโลกอย่าง coarchcelle นะครับ ปี 2022 นี้ประกาศ line up ออกมามีศิลปินทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ แต่ส่วนใหญ่นั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับแล้วก็ค่อนข้างจะโด่งดังนะครับ ถึงจะไปเล่นงานนี้ได้ บอกไว้ก่อนว่า coarchcelle ไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะมันเป็นงานระดับโลกแล้ว แทบจะอันดับหนึ่งเลยมั้งในการจัดเวที concert ระดับโลกนะครับ ซึ่งหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยก็คือว่าน้อง milli นะฮะได้เดินทางไปร่วมกับค่าย 88 Rising ในการได้ขึ้น concert เมื่อวานนี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังมี concert เล่นอยู่ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าวีรกรรมที่เธอไปทำบนเวทีนี้มันแจ๋วมาก นั่นก็คืออะไรฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่คอยดูตามนะครับตั้งแต่ต้นโชว์จนจบนะครับ milli ก็ขึ้นไปเล่นเพลงสุดปังใช่ไหมแล้วก็นี่จ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะ represent ความเป็นไทยไปอีกนะครับก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะฮะ milli ก็เลยไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนโชว์เลยนะครับก่อนที่เธอจะเดินลงไปเนาะก็ถ้าดูในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าก็กินมะม่วงฟาดๆกันเลยจ้ะแม่ ซึ่งหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะดราม่าสิฮะดราม่าแรกนะครับประเด็นแรกคือบอกว่า milli ไม่เหมาะสมในการที่ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีแบบนั้นเพราะมันดูไม่มีมารยาท ขออีกทีนะ ไม่เหมาะสมไม่มีมารยาทเพราะว่าไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวที concert เอางี้เท้าความมันก่อนว่าเวที concert คืออะไรครับเวที concert คือพื้นที่สำหรับการแสดงโชว์ concert ใช่ไหมซึ่งหมายความว่าศิลปินเขาจะทำอะไรก็ได้บนเวที concert โดยที่ไม่ได้ไปรบกวนคนดูนั่นเองนะครับต่อให้เขาจะไปปั่นจักรยานบนเวที concert เขาจะไปเล่นกายกรรมไฟกระโดดตีลังกาอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่ามันเป็นการแสดงโชว์ต่อให้ milli ขึ้นไปกินข้าวเหนียวมะม่วงมันก็ไม่เห็นจะผิดมารยาทตรงไหนเลยนี่ครับเพราะเขาไม่ได้ปา ปอกมะม่วงใส่คนดูซะหน่อยนะครับไม่เหมือนลุงแถวนี้ที่แบบว่า กินกล้วยแล้วก็โยนใส่คนอื่นอย่างเงี้ยอันนั้นไร้มารยาทนะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยมันก็คือการโชว์แบบหนึ่งแล้วก็เป็นการ represent ไปด้วยนะฮะแล้วก็มีแบบบางกลุ่มเนี่ยเขามองว่าเอ้ย ไอ้หนุ่มเนี่ยมันเสียมารยาทเต้นไปกินไปเป็นตัวอย่างไม่ดีเยาวชน ถ้าตัดไปภาพใน One Direction เนี่ยเขากินกล้วยนะฮะกินกล้วยกันจริงจังบนเวทีนะครับนี่เป็นเวทีของระดับโลกนะศิลปินระดับโลกเขายังกินกล้วยแบ่งเพื่อนกินเลยเดี๋ยวผมให้ขึ้นภาพให้ดูเห็นไหมมันผิดมารยาทตรงไหนในประเด็นนี้ก็เลยสรุปได้ว่าบางทีมันก็ลอยไปนิดนึงนะครับในการไปบอกว่าไร้มารยาทในการกินอาหารบนเวทีก็ไม่ใช่เนาะข้อที่2ครับ อันนี้ให้เป็นดราม่าจากต่างประเทศนะฮะแล้วก็จริงๆเข้ามาไทยด้วยก็คือมีการเคลมเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะเคลมวัฒนธรรมก็คือในทางเขมรนะครับก็เคลมว่าเนี่ยเขาขอบคุณ milli นะฮะที่แบบว่าไปเล่น concert แล้วก็ได้เผยแพร่อะไรนะเขาเรียกว่าโปรโมทอาหารอะไรอะของหวานประจำชาติเขาอะไรเงี้ย คนเขมรต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ คือดูบริบทกันนิดนึงก่อนจะเคลมอะไรนะฮะ เพราะว่า milli เป็นคนไทยครับ <laughs> milli เป็นคนไทยไปในนามคนไทยที่ไปอยู่กับ ไปในนามค่าย 88 Rising นะครับ การที่คนไทยไป represent อาหารที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยของชาติเขาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเคลมนะฮะ เพราะว่าการเคลมอย่างนี้คุณไม่ดูบริบทในการเคลมอะไรเลยนะครับ เหมือนคุณบอกว่าเฮ้ยฉันเห็นคนไทยคนนี้เขาไปทำอันนี้บนเวทีนี้แล้วก็จะไปเคลมเป็นของชาติตัวเอง ผมว่าต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ คนไทยเราจะเคลมไหมเคลมครับ กระทรวงอะไรต่างๆ ก็เริ่มจะมาเคลมแล้วนะฮะ บอกว่าเนี่ยควรจะยกอาหารประเทศที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงให้เป็นอาหารประจำชาติเขา เคลมทำไมอ่ะตอนมิลลิจะโด่งจะดังก็ไม่เห็นสนับสนุนเขาเลยไปเวทีระดับโลกให้เงินบ้างหรือเปล่าก็ไม่ให้ไม่ support อะไรเลย แต่จะไปเคลมเขาอันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะครับว่าคุณไม่เขินเหรอแล้วก็คุณไม่รู้สึก ละอายบ้างเหรอในการที่แบบว่าคุณทำโปรโมทอะไรก็ตามมากมายในการจะขายข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยให้คนต่างชาติได้รู้นะฮะมิลลิเนี่ยขึ้นไปมะม่วงครึ่งซี่กับข้าวนิดหน่อยนะฮะไปกินเนี่ยยอดขายขึ้น 100% คุณคิดดู คือชื่อค้นหาคำว่า mango sticky rice ก็ขึ้นเป็นแบบใน Google คือพุ่ง คุณต้องคิดดูแล้วกันว่าการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แบบไหนที่มัน work และคุณจะควรจะ support อะไรนะครับ และอันสุดท้ายนะฮะเราจะไม่ดราม่าแล้วเราจะมาอวยว่าเก่งมากครับมิลลินะฮะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ศิลปินอะไรก็ตามที่อยากจะไประดับโลกนะฮะว่าตามความฝันก็เป็นไปได้นะครับ นี่ขนาดเราทำกันเองยังได้ขนาดนี้นะถ้ารัฐสนับสนุนเนี่ยมันจะไปขนาดไหนนะครับ แต่ก็ลองดูว่าเขาจะสนับสนุนเราหรือเปล่านะครับถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการสรุปสาระที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อยากแชร์ออกไปแชร์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด follow ช่อง Mighty Channel ตรงนี้นะครับเดินทางไปสู่ 200,000 follower นะครับ กดไลค์กด subscribe ในช่อง Facebook และ YouTube Mighty Channel ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากจะบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงมากนะครับ แล้วก็ดราม่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นดราม่าที่เป็นแบบเล็กๆ น้อยๆนะฮะรวมถึงนี่เข้ามาด่าอะไรไร้มารยาทอะไรกันผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะครับ เรื่องที่ใหญ่กว่าคือว่าคนไทยได้ไปยืนเวทีระดับโลกแล้ว แล้วควรจะสนับสนุนกันนะครับ ไม่ใช่มาสร้างดราม่ากันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีดราม่าอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่ามิลลิไม่มีชื่อใน concert อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าหน้าถลาขนาดนั้นคือไม่มีชื่อมั้งนะฮะ และการที่เขาลงชื่อว่าเป็นทีม 88 Rising ก็คือมันมีหลายคนในนั้น คุณก็ต้องไปดูว่ามีใครบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือมิลลิในการที่แบบว่าดราม่าอะไรเอาตัวเข้าไปแทรกโชว์ที่ผมไม่ใช่นะ มันแปลกๆนิดนึงมันดูหลักลอยมากไม่มีหลักฐานอะไรเลยหลักฐานเขาก็เด่นโดขนาดนั้น แล้วน้องก็ขึ้นเวทีจริงเนี่ยมันน่าจะเป็นหลักฐานที่ชี้อะไรได้หลายอย่างนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าคลิปอยากให้สรุปคลิปอะไรต่อไปดราม่าอะไรฝากเข้าไปคุยพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดต่อโฆษณาสินค้าอะไรก็ตามนะครับ IG ไปที่ PTK ข้างล่างนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็รับรีวิวสินค้าและโฆษณาทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะคลิปอะไรฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ